คลื่นลมตะวันตกนำฝน ฝนปะทะอีกรอบ ปะทะเหนือก่อน ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง เฟซบุ๊ก ประจำวันพุธที่ สิบแปด ธันวาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดู และติดตามในด้านของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก ที่นำฝนเข้ามาปะทะในช่วงวันที่ สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม ลักษณะจะมีฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงเข้ามาบางพื้นที่ หลังจากมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา อุณหภูมิก็จะลดลงอีก ดังนั้นขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ แอดมินจะพามาดูในด้านของการคาดการณ์ฝนใน สิบห้า วันล่วงหน้า ตั้งแต่ สิบแปด ธันวาคม จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิ้นปีนี้เลยนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบสอง ธันวาคม บริเวณขอบอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นแผ่เสริมลงมาปกคลุมไทยตอนบนเป็นระลอก ทำให้ในตอนเช้ายังได้สัมผัสกับอากาศเย็นอย่างต่อเนื่อง โดยจะมีอากาศเย็นถึงหนาว บริเวณพื้นที่ประเทศไทย ซึ่งจะเป็นอีกช่วงที่มีอากาศหนาวเย็นที่สุดในรอบปีนี้นะครับ เตรียมรับและสัมผัสกับอากาศหนาวกันยาวๆ จนถึงเทศกาลคริสต์มาส อาจจะมีลมแรงและอากาศที่แห้ง ต้องระวังการเกิดอัคคีภัยในช่วงนี้นะครับ ส่วนภาคใต้หลังจากนี้เป็นต้นไป ปริมาณและการกระจายตัวของฝนจะลดลง แต่ยังคงมีฝนบางพื้นที่บริเวณภาคใต้ทางตอนล่าง ซึ่งจะเน้นบริเวณพื้นที่ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนคลื่นลมก็จะมีกำลังแรง ชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือ หนึ่งถึงสอง วันนี้ ระยะ สิบห้า วันล่วงหน้า ยังไม่มีสัญญาณของการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนแต่อย่างใดนะครับ แต่อาจจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะก่อตัวและอาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง ในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ซึ่งจะเข้าใกล้ปลายแหลมยวน แต่จะแรงถึงพายุหรือไม่ขอให้ติดตามกันต่อนะครับ เพราะยังอยู่ในทะเล และคาดว่าจะมีมวลอากาศเย็นอยู่ด้านหน้าของหย่อมความกดอากาศต่ำ ทำให้หย่อมดังกล่าวไม่สามารถพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุได้นะครับ และจะอ่อนกำลังลง และไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ภาคใต้ ฝนภาคใต้เกิดขึ้นได้ส่วนใหญ่ มาจากอิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือตามฤดูกาลที่พัดปกคลุม จึงไม่น่ากังวลนะครับ ส่วน ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม ในช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่ จะมีความแปรปรวนของสภาพอากาศ เนื่องจากจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก พัดเข้ามาปกคลุมภาคเหนือของประเทศไทย ทำให้มีเมฆมากและมีฝนฟ้าคะนองมารบกวนในบางพื้นที่ในช่วงหยุดยาวนะครับ อากาศเย็นปนกับฝน ขอให้ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างต่อเนื่องนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในช่วงนี้ที่มีอากาศหนาวเย็นเข้ามา ก็เกิดในด้านของปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นบริเวณพื้นที่ใกล้กับยอดดอยอินทนนท์นะครับซึ่งเสาแสงและบริเวณพื้นที่ยอดดอยอินทนนท์ซึ่งเกิดขึ้นนะครับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศของโลกปรากฏการณ์เป็นแสงสว่างในแนวตั้งเหนือแหล่งกำเนิดแสงจึงเรียกว่าเสาแสงหรือในกรณีที่แหล่งกำเนิดแสงเป็นดวงอาทิตย์ จะเรียกว่าซันพิลล่าปรากฏการณ์ที่เกิดจากอนุภาคของน้ำแข็งที่แขวนลอยอยู่ในชั้นบรรยากาศเมื่อน้ำกลายเป็นน้ำแข็งในอากาศจะเกิดเป็นผลึกรูปทรงหกเหลี่ยมแบนรูปแบบเดียวกันกับแกนกลางเมื่อเกล็ดน้ำแข็งเหล่านี้ตกลงมาในชั้นบรรยากาศจะเรียงตัวในแนวนอนคล้ายกับใบไม้ที่ร่อนลงพื้นช้าๆผลึกน้ำแข็งจำนวนมากที่เรียงตัวในแนวนอนนี้เปรียบได้กับกระจกเงาในแนวราบเป็นจำนวนมากที่จะสะท้อนแสงได้ดีในแนวดิ่งด้วยเหตุนี้จึงทำให้แสงอาทิตย์ที่ลับขอบฟ้าไปแล้วในภาพนะครับยังคงสะท้อนมาอย่างผู้สังเกตได้ในแนวดิ่งเหนือตำแหน่งดวงอาทิตย์เนื่องจากเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากผลึกน้ำแข็งจึงมักพบบ่อยในประเทศแถบหนาวและหาดูได้ค่อนข้างยากในประเทศไทยนะครับภาพนี้บันทึกได้ในช่วงเย็นของวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะอยู่ในเครื่องบินเส้นทางบินเชียงใหม่ขอนแก่นมองเห็นปรากฏการณ์เสาแสงอยู่เหนือเมฆขึ้นไปซึ่งในภาพมียอดดอยอินทนนท์อยู่ทางขวาอากาศบริเวณที่เกิดอยู่สูงกว่าความสูงยอดดอยเป็นอย่างมากจึงเป็นเหตุให้เกิดผลึกน้ำแข็งได้แม้ว่าอุณหภูมิบนพื้นไม่ได้หนาวมากเท่าไหร่นักนะครับขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สิบแปดถึงสิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับภาคเหนือทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้าตอนล่างของภาคจะมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบ องศาและสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด องศาบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดจะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบสาม องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาโดยต่ำสุด สิบสองถึงสิบเก้า องศาและสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบห้า องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีอากาศเย็นและมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีกเล็กน้อยโดยต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาและสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นและจะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อย โดยต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ องศาและสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศเย็นและมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อย โดยต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาและสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อย จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศา ตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ส่วนมากจังหวัดกระบี่ ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ